เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พนายุทธ อาจารย์ประจำวิชา กระบวนทัศน์ใหม่ในการบริหารและการประกันคุณภาพการศึกษา ดิฉันนางสาว Amonrat143 ศรีบุญเรือง รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคำว่ากระบวนทัศน์ หรือ พาราไดซ์ กระบวนทัศน์ คือกระบวนการคิดวิเคราะห์ วิธีคิด วิธีปฏิบัติ แนวการดำเนินชีวิต ความเชื่อพื้นฐานที่มีในจิตใจของมนุษย์ทุกคน แตกต่างกันตามเพศ ตามวัย ตามความเชื่อ ตามสภาพแวดล้อม ตามการศึกษาอบรม และการตัดสินใจเลือกของแต่ละบุคคล ความเชื่อพื้นฐานนี้แหละ เป็นตัวกำหนดให้แต่ละคนชอบอะไร ไม่ชอบอะไร พอใจแค่ไหน และอย่างไร เป็นตัวนำร่องในการตัดสินใจด้วยความเข้าใจและเหตุผลในตัวบุคคลเดียวกัน อาจจะเปลี่ยนแปลงได้หากรู้สึกว่ามีเหตุผลเพียงพอที่จะเปลี่ยน ก่อนเปลี่ยนจะตัด ก่อนเปลี่ยนจะต้องมีความเข้าใจ กระบวนทัศน์เก่าที่มีอยู่ และกระบวนทัศน์ที่จะรับเข้ามาแทน มีการชั่งใจจนเป็นที่พอใจ มิฉะนั้นจะไม่ยอมเปลี่ยนนะคะ กระบวนทัศน์เกิดขึ้นได้อย่างไร ก็คือมีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลอง โดยเอาลิงห้าตัวไปอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ แล้วนำบันได บันไดไปวางไว้กลางห้อง แล้วนำกล้วยไปวางไว้จุดสูงสุดของบันไดนะคะ ทุกๆครั้งที่มีลิงตัวไหนที่พยายามจะปีนขึ้นบันได เพื่อไปหยิบกล้วย นักวิทยาศาสตร์ก็จะทำการเปิดน้ำเย็นใส่ลิงที่เหลือนะคะ หลังจากทำอย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ก็จะมีลิงตัวที่มีลิงตัว หากมีลิงตัวไหนพยายามปีนขึ้นบันได ลิงตัวที่เหลือก็จะพยายามทำร้ายลิงตัวที่พยายามปีนขึ้นบันไดนะคะ ไม่นานก็ไม่มีลิงตัวไหนกล้าที่จะปีนขึ้นบันไดไปหยิบกล้วยอีกเลยด้วยความกลัว นักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจนำลิงตัวใหม่เข้าไปในห้อง และเมื่อลิงตัวใหม่กำลังจะปีนขึ้นบันไดเพื่อไปหยิบกล้วย ทันใดนั้นลิงกลุ่มเก่าที่เคยอยู่ก็รีบเข้าไปทำร้ายลิงตัวใหม่ที่กำลังขึ้นบันไดทันที และหลังจากที่ลิงตัวใหม่ถูกทำร้ายหลายๆครั้งเข้า เจ้าลิงตัวใหม่ก็ได้รู้ว่าไม่ควรปีนขึ้นบันไดทั้งๆที่ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมนะคะลิงตัวใหม่ตัวที่สองก็ถูกส่งเข้าไปในห้อง ลิงตัวใหม่ตัวแรกก็จะทำร้ายตัวใหม่ที่พยายามปีนขึ้นบันได ลิงตัวที่สามที่สี่ที่ห้าถูกส่งเข้าห้อง ลิงตัวที่ถูกส่งเข้าไปก่อนหน้าก็จะทำร้ายลิงตัวใหม่ทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนำลิงกลุ่มใหม่เข้าทดแทนกลุ่มเก่าไปแล้ว ลิงกลุ่มใหม่ก็จะเข้าไปทำร้ายลิงตัวที่พยายามปีนขึ้นบันไดทุกครั้งนะคะ ทั้งๆที่ลิงกลุ่มนี้ไม่เคยถูกปล่อยน้ำเย็นใส่เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ค่ะถ้าเราสามารถคุยกับลิงแล้วก็ถามลิงได้ว่า ถามลิงว่าทำไมต้องทำร้ายลิงที่พยายามจะปีนขึ้นบันไดทุกๆครั้ง คุณคิดว่าคำตอบก็จะออกมาลักษณะใดคะก็จะตอบ เหมือนอย่างที่เราเคยรู้ๆกันเนาะก็ไม่รู้สิก็มันเป็นสิ่งที่พวกเขาทำต่อๆกันมาอะไรประมาณนี้เนาะ อ่าแล้วทีนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะแชร์ประสบการณ์ กับคนรอบๆตัวนะคะอาจจะถามว่าวิธีในการมองภาพนะคะหรือวิธีในการใช้ชีวิต และสิ่งต่างๆในโลกนี้ยังมีวิธีใหม่ๆและอื่นๆอีกมากมายนะคะทำไม เราจะต้อง ทำในสิ่งเดิมๆอยู่นะคะเราสามารถลองวิธีใหม่ๆได้นะคะดังนั้นสรุปเลยนะคะสรุปก็คือกระบวนทัศน์หรือพาราไดซ์นะคะหมายถึงกระบวนทางความคิดนะคะการรับรู้ทางวิธีคิดและการสะท้อนความคิดให้เป็นความหมายหรือ ให้มีคุณค่าของมนุษยชาติในชุมชนหนึ่ง สำหรับดำรงอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะค่ะเขาขอจบการนำเสนอคำว่ากระบวนทัศน์ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ